เซอร์เต้นใหญ่เลยนะ
คนนี้เนี่ยไม่ว่าจะมีงานที่ไหนก็ไปทุกที่ไม่ต้อง
ตอนนี้เราก็จะไปที่บ้านกะเหรี่ยงนะคะ เหมือนที่บ้านพี่แฝดเลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมากินกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่ๆแต่วันนี้แสงเดือนไม่ได้เข้าป่านะคะ แต่ก็มาที่หมู่บ้านลึกที่สุดในตะนาวศรีของเรานั่นเองก็คือ มาประเพณีวันกินข้าวห่อที่หมู่บ้านพุรกรรมนั่นเองนะคะพี่ๆวันนี้แสงเดือนก็มาคนเดียวนะ แต่ว่ามีเพื่อนอยู่ที่นี่ก็คือวันนี้จะให้เพื่อนพาทัวร์แล้วก็พาทัวร์ในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นบ้านใครก็ไม่กล้าเดินเนาะก็เลยให้เพื่อนเนี่ยพาเดินดีกว่า วันนี้เราก็ใส่เสื้อกะเหรี่ยงมานะคะนี่พี่ๆตอนเราไปบ้านพี่แฝดเนี่ยเราไม่ได้ใส่เสื้อกะเหรี่ยงนะ ก็ไม่เป็นไรถือโอกาสแก้ตัวในงานนี้แทนแล้วกันนะ คาดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้วเนาะใช่ไหม หมู่บ้านสุดท้ายในตะนาวศรีนะคะ วันนี้เราก็มาที่หมู่บ้านพุรกรรมนั่นเอง เราก็เคยมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูในหมู่บ้าน ซึ่งจะถ่ายแค่ในลำธารในการมาหาผักเท่านั้น แต่วันนี้เรามาทัวร์หมู่บ้านพุรกรรมกัน ก็คือเป็นการจัดประเพณีกินข้าวห่อเหมือนที่บ้านพี่แฝดนะคะพี่ๆแต่ที่นี่เขาจะมี การละเล่นเล่นพวกมีแข่งขันกีฬาอะไรอย่างงี้เนาะก็มีหลายแบบนะ เห็นพี่เขาบอกจะมีกีฬาเราจะไปดูกัน แล้วก็เขาจะเลี้ยง อาหารกันนะคะพี่ๆก็ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่งานกันนะคะ พี่ๆนี่เพื่อนก็พาทัวร์นะคะ พาทัวร์หมู่บ้านของเพื่อนที่นี่ก็จะอยู่ลึกมากๆ บอกเลยประมาณกี่กิโลนะ
อะไรตั้งแต่ตรงนั้นเออ
20 กิโลปะจากบ้านเราอะ
อืม
ประมาณ 20 กิโลเข้ามา ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ที่นี่ส่วนใหญ่เขาใช้โซลาร์เซลล์เนาะ
เออโซลาร์เซลล์อืม
เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวห่อกัน แต่ละหมู่บ้านก็วิธีการทำก็แล้วแต่ นะ อาจจะไม่เหมือนกัน
แล้วฮะก็แฟ
นี่เลยค่ะก็
แล้วมา
น้องชวนน้องไปเที่ยวเลยนะ
แล้ว เออบ้านจะตื่นแต่เดินมาหากินกันบ้านมือแต่เดี๋ยวไปพูดเลยกูจักดู
มีคนพาทัวร์หมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่งานกันเลยแล้วกันเนาะ
จอมา นอเตยนะพอจะเออนะ
ไปกันเลยค่ะ กำลังเดินเข้าไปนะคะ พี่ข้างหลังคือวิวสวยมากนี่บอกเลย ตอนนี้เราจะเข้าไปดูในงานว่าเขาทำอะไรอยู่นะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังไปบ้านที่เขากินข้าวห่อนะคะพี่ๆ
ตลาด ตลาดยาก
<laughs> นี่เด็กๆเยอะมาก
นะซาร่า
ไป เราไม่กล้าถ่ายเยอะนะบ้านบางบ้านเขาเปิดเพลงอุ้ยมีเขาเล่นตะกร้อด้วยไปดูหนุ่มๆเล่นตะกร้อกัน เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวห่อที่มาจีที่วัดเดี๋ยวนี้
โอเค
แต่เดี๋ยวอ๋อแต่เดี๋ยวครับละเออมาแล้วน้องไฟเดี๋ยวไปทานแล้วเดี๋ยวเริ่มมาจีที่
นี่เขามีกิจกรรมเขาเล่น ไปดูว่าเล่นอะไรกัน ไปดูกัน จะมากินข้าวห่อนะคะพี่ๆนี่เพื่อนพามาที่บ้านของน้า
กูเป็นไกด์
เป็นไกด์ นี่
เจ้าบ้านคือว่ากู
เหมือนที่บ้านพี่แฝดเลยนะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมากินกัน
บ้าพูดในคอม
ไม่ปลูกได้ไหมกินอย่างเดียว
พูดบ้าบ้า
โอ้บัวอะไรกันออกกันละซอ นี่นะคะ อ๋อลูกเอ้ย บ้านเลยย้อนมีผู้ย้อนกันนี่จับปากเอา
อันนี้เป็นข้าวเหนียว แล้วก็จิ้มกับน้ำมะพร้าวมะพร้าว
นี่ยอติยออนามัยเนี่ย อ๋อก็ติยอนะ ติยอค่ะเนาะตัวบ้านเดินนะบอ มันติยอธรรมดาอ๋อแล้วจับโอ้ยมันเป็น
อร่อย
มันเดินแล้วยอก็ติอยู่ก็ติกูลายแล้วก็ยอบ้านหลวงแต่นี่เนาะจี
เราจะกินบ้านละหนึ่งลูกนะ เดี๋ยวจะอิ่มเราจะไปทุกบ้าน
บ้านละหนึ่งลูกบ้านมาดับหรือมาบ้านละเยอะที่ยาวเยอะกันบ้านมาคู่ บ้านคนที่มาทำกันหรอ
ไม่เรา
อันนี้เราจะขึ้นไปบ้านที่สองนะคะพี่ๆนี่ เขาทำแบบทางเดินใช้อิฐเดินนะ เดินง่ายมาก ต่อไปบ้านที่สอง อันนี้ก็ไกด์นำทางให้เรานะคะ <laughs> นี่บ้านที่สองเดี๋ยวเราขึ้นไปกินกัน มันไม่แล้วมา <laughs> เขาไม่รู้จัก เดี๋ยวมากินข้าวกันฮะ รู้สึกไง อันนี้เรามากินบ้านที่สองนะคะพี่ๆบ้านแรกผ่านไปแล้วบ้านที่สอง อันนี้เหมือนเขาจะใช้ใบจากมอนอมาใช่ไหมไม่ใช่ใบตองใช่ไหม
ใบกล้วย
ใบกล้วยเหรอ
ใบจ้ะ
บางบ้านเขาใช้นี่ใบจาก เหมือนคล้ายๆต้นตาลอะ
จะเลี้ยวเนี่ยแค่ใบกล้วยแล้ว แล้วนี่ใบจ่าอยู่เนี่ย
แบบนี้ราคา
นี่
ตะกุอุบมอตะ
แต่ละบ้านก็จะทำน้ำจิ้มไม่เหมือนกันนะ
นี่เอาไว้ก็มะพร้าวเยอะไปไหมแล้วก็กะทิมัน น้ำตาลมันน้อย ก็เลยไม่เค็ม
อร่อยนะ
ไม่ได้ข้อเด็ด พูดดูมั่ว
กินดิแชร์อ๋อแชร์มีแค่แฟต อ๋ออีกครั้งนึง
อุ้ยแต่เรื่องก็ยานักธุรกิจ
ไอ้นี่ก็บ้าโทรศัพท์
ตาดูโทรศัพท์อย่าเดียวเลยเราก่อนที่
รู้สึกว่ากินลูกสองลูกก็จะอิ่มแล้วนะ
เออคันเนี่ยเนี่ยอิ่มไว้มั้ง คันเนี่ย บาลีว่าปีอีกแล้วนะนี่เป็นนี่เราเลยโทรศัพท์ต่อ
นะพักโกยี่เนี่ยก
นี่กูใหญ่
นี่
เพิ่มพลาว่า
ส่วนหลามมากิน
ยัง
อย่างกัน
ก่อน
มานี่มา
เป็นอย่างละอากับยังวัวไปได้หรือมั้ง
เดี๋ยวตุนโนบอกว่าแค่ได้บ้า
อย่างแบบ
มาทำกับข้าวที่
สมมติว่าจะอาแบบเป็นอย่างก็เลยจะบะ
แล้วเอาไว้เขามาแล้วหมู่บ้านสุดท้ายเด้อ
หมู่บ้านติดชายแดนแล้วดอก อันนี้ไม่ได้ นี่ไม่ใช่ติดกัมพูชานะติดกับพม่านะ
พม่า
มีตีกับกัมพูชายังมีโตบุวันละเบิร์ลอก็ยัง
มันจับเลยว่า
นั่นน่ะกี่ก็พือ
อ่ะพึ่ง
เชื่อ กี่ก็พือ
เดี๋ยวกี่ชื่อละ เล่นโทรศัพท์จนตาโตหมดแล้ว
น้องไอ้เจ้าพี่มาเทละก็ลูกเจตี้นัก
น้อง
อร่อยป่ะแต่งเดิน
อร่อยมาก
กินให้หมดถาดเลยนะ
หมดเลยเหรออิ่มก่อน
อีให้บอกพือ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปกินอันนี้ด้วยขนมจีนนะ
เหรอ
ก็ เมื่อกี้ที่จะไอเนี้ยด้วย ที่ชวนพาไปด้วยมันจะมีขนมจีนด้วยเขาจะ เลี้ยง
บ้านนี้เรากินลูกที่3แล้วนะคะพี่ๆอร่อย
แต่ว่า เขานัดให้ไปวันที่28หมอมหาคาได้บัตรเซ็นชื่อ เลยยื่นเอกสาร ยาปะอมปายกิยา เป็นยังไม่ได้ยาละสาตะกุน เพียงแค่เราไม่รู้จักกันโอเค
ผมจะเวกับที่ว่าข้ามาวัว อันนี้ปาติด
อืม
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะกินไป3ลูกเดี๋ยวจะไปบ้านต่อไป <laughs> ไปกันต่อค่ะ บ้านที่2ผ่านไปนะคะพี่เราก็กำลังไปบ้านที่3นี่ น้องคนนี้น้องชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
น้องแฟบค่ะ
ชื่อน้องแฟบโอเคน้องพาเดินนะคะเป็นหมู่บ้านของน้องน้องก็เลยพาทัวร์เพราะเราไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นบ้านใคร ไป หลังที่3แล้วนะคะ
อืม
จะกินให้ไม่รู้ว่าครบทุกบ้านไหมน่าจะอิ่มก่อน อันนี้ก็บ้านเพื่อนนะคะอันนี้รู้จักกันแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่ เพื่อนอยู่ในเมือง
ไม่เพื่อนกำลังกลับมาแต่กลับมายังไม่ถึง
อ๋อกำลังกลับมา
ระวังกินใบตองนะ
อืม เขามีการละเล่นปีนเสาน้ำมันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูเขาปีนเสาน้ำมันกัน
เจ้าพาเกม
โอเคเดี๋ยวเราไปที่บ้านกะเหรี่ยงกันเนาะที่ส่วนรวมของ หมู่บ้านดีกว่าไป ตอนนี้เราก็จะไปที่บ้านกะเหรี่ยงนะคะส่วนรวมของที่นี่ ไปกันเลย
ไป ดูที่ไหนเลย
คนที่นี่เขาอยู่ลึกมากแต่บอกเลยว่าฐานะคนที่นี่ไม่ธรรมดา มี รถกระบะเกือบทุกคันเกือบทุกบ้านเลยนะพี่ๆบอกเลยว่าถึงเขาจะอยู่ในชนบทแต่ เขาไม่ได้ เป็นคนจนนะเขาเป็นหมู่บ้านที่มีสตังค์นะคะบอกเลยที่นี่ เขาจะทำไร่ทำสวนเป็นส่วนใหญ่เนาะคนที่ทำไร่ทำสวนเนี่ยเขามีตังค์กันอยู่แล้วไป
ใจเดินก็ละทีกรุน
ก็หรอ
เล็กกี่จีอ่อนยอนะ
มันก็เลยจะกลัว
เฮ้ยมันกี่อ่อนได้กี่อ่อน
นี่เดี๋ยวเราจะไป เดินไปดูที่นั่นกัน บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ
เป็นธรรมชาติธรรมชาติดูดิมีแต่ภูเขา
ห่างจากบ้านเราเนี่ยประมาณ20 กิโล
อันนี้อยู่ติดขอบชายแดนนะเนาะ สุดหมู่บ้าน
ถ้าเกิดกันรบระหว่าง ชายแดนไทยพม่าก็ที่นี่น่าจะโดนก่อนเป็นที่แรกใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายที่นู่นเลยกันนะ ไปถึงแล้วเราค่อยให้พี่ดูกันไป นี่เขามีกันละเล่นนะคะ ก็คือโยนลูกสะบ้านั่นเอง นี่ตอนเด็กๆก็เคยเล่นนะคะพี่ๆ โยนลูกสะบ้า มรกตเคยเล่นปะ
อะไรนะ
เคยโยนลูกสะบ้าไหม
เคย
โยนลูกสะบ้ากันนะคะ กันละเล่น พื้นบ้าน <laughs> นี่ตอนนี้เขาก็มี2ทีมนะคะ ไม่เขามีเครื่องเขาใช้เครื่องปั่นไฟเหรอ เป็นไฟอะไร
เป็นเครื่องปั่นไฟนู่นเนี่ยเจ็บ
เป็นไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟก็จะใช้น้ำมันไง
อ๋อ นี่เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นดีกว่าเนาะไป นี่มาเห็นเด็กๆกำลังปีนเสากันอยู่นะคะเสาน้ำมันนะแต่เขายังไม่ได้เริ่มนะคะพี่ๆนี่เขากำลังปีนเสากันอยู่ นี่ก็คือส่วนรวมบ้านกะเหรี่ยงนะคะ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขนให้ เรียกขวัญผูกแขนเรียกขวัญ อันนี้เป็นชุดกะเหรี่ยงโปร่งนะคะ ชุดกะเหรี่ยงก็มีหลายแบบเนาะ
กินบ้านแต่เนื้อดี
อิ่มแล้วอ่ะ
อยากกิน โอ้ยตำไทยเนี่ย แต่เงินปกติตำไทยเนี่ยเขาจะใส่ปลาร้าเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใส่ใช่ปะ เลยไหมลูกกูจะกินส้มตำ แป๊บ มาสร้างส้มตำให้น้องหน่อยดิ ว่าส้มตำนี่เขาใส่ครกละเท่าไหร่วะ
อร่อยไหมคะพี่แมว <laughs> ยังไม่ทันกินเลย
ได้ยินป่ะแมว
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ยเนี่ยทอดนะคะเนี่ยเดี๋ยวอย่าลืมถ่ายนะ แล้วก็เดี๋ยวกินขนมจีน อ๋อถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปซื้อมาฝาก
ไม่ต้องเดี๋ยวเราจะกินไปซื้อเองยังไม่หิว
ถ้ากินเออกินก็ค่อยมาด้วยเออกูไม่กินคนละย้อน
อันนี้ก็เป็นเพื่อน
กูจะพูดแบบลูกกับพ่อ
อันนี้คือมาดูคนรักกันนะคะ
คนรักกันและคนทะเลาะกันนะ ส้มตำเหรออ๋อน้องกิ่งแล้วก็น้องกิ่งบ่ เดี๋ยวก็มึงมาลอบมึง แม่มึงเล่นได้ป่ะเป็นจริง
นี่ก็ผูก
คอ
ไปเปลี่ยนชุดสิ
จ้าใจเด้อนู่นวิธีตอน
แล้ว คุณไปทำอะไรที่นู่นคะ
ลิขิตของวะ ว่าตอนนี้รีบ
สงสัยพื้นที่เต็มข้างล่าง
เออปูและนี่เนาะ มะเขือเทศวะ ตำไทย
เดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีนกัน
ไม่ใส่มะเขือเทศ
นะคะ
พริก1 เม็ด อ่ะ นับไปก่อน เจ๊คนนับแฟนน่ะ ตำไทยว่ามัน
เดี๋ยวจะให้ดูแดนเซอร์นะคะ
ว่าร้อนที่เพลง
มีแดนเซอร์ด้วยนะคะ
ไหนมาแดนเซอร์ยังไม่เห็น
นู่นแดนเซอร์ยืนอยู่นู่น
แดนเซอร์ยังกับผีเลย
แดนเซอร์เต้นใหญ่เลยนะ
คนนี้เนี่ยไม่ว่าจะมีงานที่ไหนก็ไปทุกที่ไม่ต้องจ้างนะไปแบบฟรีๆ
ใช่หรอชุดเขาสวยนะ
แต่เขาเต้นเก่งนะ เมื่อมีงานเพลงอะไรแกก็จัดเต็ม
ดูชุดเขาสิ
เต้นได้ทุกเพลง แต่งงได้
อันนี้น้องก็ปีนใหญ่เลยนะ รอปีนเสาน้ำมันนะคะ
เองเบียร์กวดดิ
นี่ขึ้นใหญ่เลย
นักกันเลยนะพ่อมาไม่แล้วโอ้เราเป็นอย่างตาป้าเนี่ย
ตอนนี้คือวุ่นวายมาก อยู่ฝั่งนู้นก็มีเสียง
มาได้ไปได้ก็สอนดูหมดเลย
ฝั่งนี้ก็มีเสียง
เนี่ยทอดอันนี้มีโนเตโดตั้งเนี่ย
สนุกสนานนะคะ
เราคุยกันเลยกันเลยใช่ปะ
อันนี้ก็แดนเซอร์ประจำหมู่บ้าน
ได้เลย
แดนเซอร์คนนี้ไม่มีใครสู้ได้นะคะ
สนุกสนานกันไป
เพื่อนนะ
ตอนนี้เราก็กินมา 2-3 บ้านแล้วเราก็อิ่มแล้วนะคะ
มันนี่ยันหาเกนี่
แต่ไม่ได้กินต่อที่นี่ก็ นั่งอยู่นั่งรออยู่ ตอนนี้เรากำลังดูแดนเซอร์อยู่
ดูป้าเขาเต้นไม่อย่างกับ อย่างกับอะไร
ตอนนี้ก็นั่งดูแดนเซอร์เต้นอยู่นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็นั่งกันก่อนนะ นั่งพักนั่งเล่นกันก่อนเขาก็มีแจกไอติมแจกขนมนะคะ นี่เยอะแยะไปหมด นี่เขานั่งกินส้มตำกันอยู่ อร่อยไหมคะมรกต
อร่อย
เด็กๆเยอะมาก
เนี่ยบอก
เราก็นั่งกิน ไส้กรอกอีสานอยู่ เนี่ย
กวนมันยากอีก
อันนี้ก็ต่อด้วยไอติม
ดักก็เดี๋ยวขอบมือน้องสาว
ไอติมแท่งที่สองนะคะพี่ๆแล้วก็เพื่อนไปเอาขนมจีนมาให้นี่ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะ
โอ้จะ
เพื่อนใจดีมาก
เมียว่ากันที่เนี่ย
วันนี้เอ๊ะอย่ากินกันนี่ที่บ้า
เมียว่ากันที่ยาวบาชัวชาบากินอยู่
อร่อย
อร่อยนะ
ชุมุยกันนี่ป้าเนี่ย
วันนี้คืออิ่มเลยนะ อิ่มทั้งวันแน่ๆเพราะเพื่อนเอาของมาให้กิน <laughs>
อย่าเดี๋ยวตัวตา
อันนี้เพื่อนสมัยเรียน
ร้าน
อันนี้ไปกันให้มีจับ
อันนี้เราเรียนด้วยกันตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ป .1 ถึงอะไรนะ
ใช่แล้วก็ตาตุ้มหนู
ตาดู
ตั้งแต่ป.1 ถึงอะไรนะนั่นเราออก
มัธยม
ม .1
ไม่เนาะอ๋อ
เราออกตอนม .1 อันนี้เรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมถึงม.1
หนึ่ง
ม.1 ยังเรียนอยู่
แรกอยู่นะ
เอ้ย
ใครไม่รู้จักวันพุธนี่
ตั้งแต่ ป.1 ถึงมัธยม คนนี้ก็ตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 เหมือนกัน เอ้ยถึงปวชเลยเรียนด้วยกันแต่อยู่คนละห้อง
สวย
คนละแผนก
อร่อยกับคะ
เปรี้ยวแล้วเผ็ด
มาพ่อมูน่ะ
เขาเนี่ย
อืม
อ๋อทำไมเราไม่กิน เดี๋ยวหิว
เราก็ต่อด้วยขนมจีนนะคะ คือวันนี้กินแบบจุกๆเลยนะ เพื่อนเอามาให้นะคะ ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวาน คือเพื่อนต้อนรับดีมากนานๆทีจะเจอกัน
นี่มีน้ำด้วยนะเนี่ย
<laughs> น้ำเปล่า กินแบบอิ่มเลยนะ ไม่ต้องซื้อเลยนะ
ของฟรีค่ะ ของฟรี มาดูคนปีนอะไรนะ ปีนเสาน้ำมันเหรอ
อืม
ปีนเสาน้ำมัน
น้ำยาเขาอร่อยมาก อร่อย นี่ก็เสื้อกะเหรี่ยงของเรานะ จริงๆ ถ้าเสื้อกะเหรี่ยงก็มันก็จะมีความหมายก็คือ สีดำนี่คือคนที่แต่งงานแล้วเนาะ สำหรับ สาวๆที่ยังไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใส่สีขาว สีชมพู สีสดใสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราไม่ถือนะคะ คือเราจะใส่สีไหนก็ได้ไม่เป็นไร แต่คนสมัยก่อนเขาอาจจะถือแหละ แต่เราเนี่ยไม่ถือแล้ว เพราะว่าแล้วแต่ความชอบของเรา เราจะใส่สีไหนก็ใส่ได้หมด
สมัยเรียนอะ
ใช่สนุกสนาน
คิดถึงเพื่อนทุกคนเลยอะ
อันนี้ก็เป็นท่านในอำเภอนะคะพี่ๆในอำเภอมาผูกข้อไม้ข้อมือกับคุณยายนะ คุณยายอายุ 92 ปีแล้ว อายุยืนมากนี่ คุณยายอายุ 92 ปีนะคะ คุณยายมองไม่เห็นนะ นี่คุณยายอายุยืนมาก อันนี้ท่านในอำเภอกับ ภรรยาท่านในอำเภอนะคะ คุณยายอายุ 92 ปี อายุยืนมาก อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในอำเภอ อบตนะคะ พวกผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านในตำบลอำเภอสวนผึ้งนะคะนี่ ตอนนี้ก็เดินออกมาในจากงานแล้วนะพี่ๆก็กำลังจะ กลับนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงละ จริงๆงานมันก็ยังไม่เสร็จนะ ก็ยังมีกันปีนเสาน้ำมัน แต่ว่า รอไม่ไหวแล้วขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ก็ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เข้าป่านะ ก็ อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ใครที่ไม่อยากให้แสงเดือนเข้าป่าก็เข้ามาดูกันนะคะ เพราะว่าเห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากให้แสงเดือนเข้าป่า แต่พอแสงเดือนไม่เข้าป่าก็ไม่เข้ามาดูกันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไปเนาะไป ขอตัวก่อนนะคะ